สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม บรรยากาศภายในตัวอำเภอเบญจลักษ์ครับ ข้างหน้าผมเห็นป้ายเขียนไว้ว่าบ้านเสียวนะครับ บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นตัวอำเภอเบญจลักษ์นะครับแสดงว่า เขาเอาหมู่บ้านนี้เป็นอำเภอนะครับบ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับเป็นอำเภอ เบญจลักษ์นะครับ ขวามือก็กำลังมีการ ซ่อมแซมถนนใหม่นะครับ นี่คืออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นอำเภอเล็กๆที่กำลังได้รับการพัฒนานะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอนี้ก็น่าจะแยกออกมาจากอำเภอกันทรลักษณ์นะครับคุณผู้ชม อำเภอเบญจลักษ์ครับ นี่คือบรรยากาศภายในตัวอำเภอของอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนภายในอำเภอก็เป็นถนนสี่เลนนะครับก็ถือว่ากว้างทีเดียวครับ สำหรับอำเภอเล็กๆนะครับ ก็มีร้านสะดวกซื้อเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ ห้างทวีกิจนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะกลับรถเข้าไปในอำเภอนะครับ กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้างหน้ามีปั๊มปตทนะครับแสดงว่าเป็นปั๊มปตทใหม่ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยมายังไม่มีนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ซ้ายมือก็เป็นธกส.สาขาเบญจลักษณ์นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ นี่ครับห้างทวีกิจ สองฝั่งเลยนะครับมีทวีกิจอยู่สองฝั่งเลย ทวีกิจเอ็กซ์ตร้านะครับ ฝั่งทางซ้ายมือ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชม บริเวณของที่เป็นศูนย์ราชการนะครับที่ว่าการอำเภอเบญจลักษณ์นะครับ นี่นะครับ ทางขวามือก็เป็นที่ว่าการอำเภอเบญจลักษณ์นะครับแล้วก็ ซ้ายมือก็จะเป็นการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเบญจลักษณ์นะครับ นี่ครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเบญจลักษณ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเบญจลักษณ์นะครับแล้วถัดไป ก็ เป็นสกรนะครับสกร เบญจลักษณ์นะครับหรือว่ากศน.เดิมนะครับตรงนี้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว ศูนย์ราชการจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาธารณสุขอำเภอ เบญจลักษณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีตำรวจนะครับสถานีตำรวจ ภูธรเบญจลักษณ์นะครับคุณผู้ชม วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอเบญจลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับ ทางเข้าสถานีตำรวจภูธรเบญจลักษณ์นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือบรรยากาศของ อำเภอเบญจลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ